สวัสดีครับ นี่คือการเกี่ยวข้าวของพี่สาวนะครับ ตอนนี้พักทานข้าวเที่ยงกันก่อนครับผม นี่ <laughs> เป็นเพื่อนบ้านนะครับ มาเกี่ยวข้าวด้วยกันครับ มีขนมจีน จานมอดเฮ้ย เอ๊ะ จานมอดบอง
ខ្ញុំក៏រ៉ាក់ស៊ីបាយខ្លួនឯង
<laughs>
แม่นรสชาติอมได้ แม่นรสชาติอมแม่น
ขย้อนบ้านบางเพื่อนะ ปะไดบางเพื่อเนี่ย บางละวันนะ ปะไดบางละวันมาช่วย ดีใจ ยกขอบคุณ
อันนี้เธอออยจืดตุกละ เผื่อบางคนเขาเห็นให้เติมอยู่
ปลานิลจ้ะ ปลานิลทุ่มเลย ខ្ញុំទិញមក បួនตัวทุ่มๆ เลย จ้ะ ដាក់មកเลย គេធ្វើសាបសាប ទុកឲ្យដាក់
เธอซาบទុកឲ្យเติมจ้ะนะ ถ้าเธอไปหรือพอดี เพราะบางคนเขาไม่ได้กิน ว่า
ดังมากได้ คนไม่ทำกับข้าวไม่เป็นคนนี้นี่ ไงต้องติดได้จะได้ปรับปรุงตัวเอง แม่ครัวก็สวย ตั้งใจทำมัน ว่าพวกของปลอม จะรีบตู้นะ เอาตู้ ตู้ ห้องปรับเยอะ น้ำส้ม ไอ้ตะบันไม่ล่างอะ มันใส่ปัสสาเต้นะ มันกดขวด หายแจ้นะ บอกเลย ผมก็บอกกาแฟเอาอยู่ กินให้อิ่ม ไม่รวยก็ไม่เป็นไร ขอให้อิ่มไปก่อน อิ่มทุกวันน่ะนะ
เฮ้ย เต้ ខ្ញុំគិតថាធ្វើយ៉ាងណាក៏ចោល ធ្វើវាសល់ดีกว่าให้มันขาด ให้มันเหลือ
โอ้ <laughs> อย่างเงี้ยบอกมัน ว่า
ทำไม่ขึ้นของเขา ทุกอย่าง ข้าว
ส่วนตอนนี้เราก็กำลังทำการตั้งเสานะครับสำหรับ ตาก พวกข้าวนะที่เกี่ยวมานะครับ เพื่อให้มันแห้งครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับ ฝั่งนี้ใช้คนเกี่ยวข้าว ว่า บาส
บางตะโกนโซเราประเทศญี่ปุ่นเราอ่ะ
<laughs>
ไปก็ไทยเอาคือมือ ก็ประเทศญี่ปุ่นนะ
ช่วยเราวะ สามขา